คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัว facade ได้ไหมตัวบริเวณหน้าบ้านแล้วกัน
เราจะทำบ้านเนี่ยให้เป็นลักษณะที่เป็น glass house คือบ้านที่สามารถที่มองทะลุผ่านเข้ามาได้
อืม เข้ามา อ่า
เปิดเผยแต่ไม่ปกปิด
คือบางคนเนี่ยอยากจะได้แบบอะไรที่มันโปร่งโล่งก็จะไปเลือกใช้กระจกแต่กระจกก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความการความปลอดภัย
ครับ ปลอดภัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ต้อนรับเข้าสู่รายการ theroommaker นะครับทำบ้านหลังใหม่อีกแล้วหลังนี้นะครับก็คือเป็นหลังใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาเลยและกำลังจะรีโนเวทบ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
ครับผม ต้องบอกว่าเราเนี่ยไม่เคยตันเรื่องคอนเทนต์เพราะว่าพอเราทำเสร็จปุ๊บ
ไม่เคยตัน
เราก็เอาเงินจากสปอนเซอร์เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ไปซื้อบ้านหลังใหม่ เพราะฉะนั้นต้องร่วมสนับสนุนนะครับในการช่วยกันแชร์
อ่ะ ใช่ครับ
อ่าช่วยกันแชร์ เราจะมีการเปียร์ทุกสิ้นเดือน
กัน ไม่ใช่คนละแชร์อันนั้นอ่ะซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับและดูรายการ
อ๋อ ครับ
Roommaker
อ่า
พอดู Roommaker เนี่ยคุณมักจะเห็นภาพ before after บ้านแล้วกันรูปแรกของบ้านรูปแรกของอัลบั้มนั้นมักจะเป็นตรงไหน
ครับ หน้าบ้าน
หน้าบ้านส่วนใหญ่จะเห็นหน้าบ้านก่อนก็จะเห็นการแบบเปลี่ยนแปลงของหน้าบ้านว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ครับอืมเพราะตัวนี้ต้องบอกว่ามันคือ Impact ที่สุดของบ้านนั่นเองคือทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยหน้าตาเวลาจากบ้านเดิมโบราณ
ใช่
มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกคือทำให้คนที่จะอยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกแบบภูมิใจไปกับบ้านหลังนั้นที่มันมีสไตล์ที่ต่างออกไป
อ่า อืม โอเคบ้านนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับแล้วก็หน้ากว้างเนี่ยประมาณตีสักประมาณเกือบแปดเมตรแล้วกันเนาะซึ่งนะครับมันจะถูกแบ่งเป็นสองตอนคือตอนที่เรายืนอยู่เนี้ยนะครับมันก็จะเป็นรั้ว
ครับ เขาเรียกว่า หน้ากว้าง
อ่าหน้ากว้างอ่ะส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับด้านนี้มันก็จะเป็นส่วนจอดรถเราก็จะมาหาวิธีการตกแต่งเขาให้สวยงามขึ้นอารมณ์ของบ้านโดยรวมครับ
อ่า ครับ อ่ะ เอ่อจริงๆมันมีความเป็น mid century อยู่ก็คือมีความย้อนยุค
อืม
เราก็จะเก็บ keep ของความเป็น mid century ไว้ในในยุคนั้น
อ่าโอเค
อย่างเช่นแบบเราเห็นว่าซุ้มเป็นโค้ง
มีอะไรบ้าง อ่าโอเคโค้งๆนี้เก็บไว้นะ
อ่าคือคืองานเมื่อก่อนมันจะมีความโค้งมีความเป็น fillet แล้วก็ทรงหลังคาสมัยก่อนที่เป็นหลังคาแบบ
โอเค อ๋อนั่นนะโอ้โหเออหลังคาเก๋มากเนาะหมู่บ้านนี้
slab อ่า slab จั่วแบบสูงมาก
แล้วก็ยาวมาเลยยาวเทมาเลย
ใช่ แต่ทีนี้เราก็จะ mix ความเป็น modern เข้าไป
โมเดิร์นก็พอ
modern เข้าไป
อ่าให้มันมีความรู้สึกร่วมสมัยนั่นเอง
อ่า ใช่
อ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวัสดุที่อยู่คู่บุญเรามาแล้วกัน
ครับผม
คู่บุญเนี่ยคือเราใช้กันมาแต่แทบจะทุกหลัง
อ่าแต่ไม่เคย
นะครับ ไม่เคยมีการพูดถึงแล้วกัน
อ่า ไม่เคยพูดถึงเพราะว่ายังไม่มา <laughs> แล้ววันนี้เขามาแล้วครับผม
เข้ามาแล้วซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาใช้ตัวนี้เลยนะครับบล็อกแก้วจากช้างแก้วนะครับจะเป็นรุ่น
ครับ ครับผม
ซี เค Half นะครับแล้วก็จะเป็นแบบลายคือหยาดเพชร
อ่า อ่า มันก็จะเป็น modern แบบใสนะครับ
ใสๆเลยใสกิ้ง
ครับผมผมขอฝาก message ไปถึงผู้บริหารนิดนึงว่าขอให้ตั้งชื่อเท่ๆนิดนึง
คือ
หยาดเพชรเนี่ย เอาจริงๆดีไซเนอร์ไม่อยากจะหยิบมาใช้เลย
อ่า
สมมุติว่างานโรงแรมที่ผมใช้รุ่นหยาดเพชรนะครับ <laughs> อะไรเงี้ยคือเป็นแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมันยังรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นลายแบบมินิมอลไม่มีลายอย่างเงี้ยยังดูเท่กว่า
อ่าอ่า อ่ะก็ว่ากันไปบล็อกแก้วเนี่ยมันจะเป็นการที่นำวัสดุที่เป็นแก้วนะครับนี่เป็นแก้วนะมาขึ้นรูปและเห็นรอยต่ออะไรตรงนี้ไหมมันคือเอา
ครับ อ่า
แก้วเหมือนสองชิ้นมามาประกอบกันและ
ใส่น้ำกินได้ไหม
ไม่ได้คนละแก้วและข้างในมันจะเป็นสุญญากาศ
ครับ
การที่มีสุญญากาศข้างในเนี่ยมันจะทำให้องค์ประกอบของเขาเรียกว่าอะไรทั้งความหนาทั้งสุญญากาศมันจะทำให้บ้านอ่ะเราเนี่ยเย็นขึ้นประมาณสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมนะครับ
โอ้คุณวัดละเอียด
อันนี้เป็นคุณสมบัติของสินค้า
อ่านมา
อ่านมาอ่ะความหนาเนี่ยเขาจะทำมาอยู่ที่แปดเซน
อ่านมาอ่า อ่าฮะ
แปดเซนเนี่ยคือเอาง่ายๆว่ามันจะสามารถไปใช้กับวัสดุก่อทั่วไปพวกอิฐมวลเบาอิฐมอญอะไรได้ขนาดในตามท้องตลาดเขาจะมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่ะ เป๊ะอ่ะ ถ้าคุณเคยเห็นจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่า
ประมาณนี้นะขนาดสมมติปกติมันคือเหมือนเอาสองอันนี้มาประกบกัน
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นก้อนแบบนี้
มันก็คือขนาดสิบเก้าคูณสิบเก้าเซน
ครับผม
อ่าแต่คราวนี้นะครับพอเราใช้รุ่น ซี เค Half เนี่ย
อ่า
นะครับมันก็คือเหมือนถูกตัดมาครึ่งหนึ่งก็คือเก้าเซน
เราก็ อยากจะให้มันดูแบบมีฟอร์มเขาเรียกว่าเป็นฟอร์มที่ทันสมัยขึ้นมันก็จะให้อารมณ์ของบล็อกแก้วเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ พอเราเลือกใช้วัสดุดีๆอย่างบล็อกแก้วจากช้างแก้วแล้วนะครับเขามีการก่อยังไงให้ถูกต้องช้างแก้วเนี่ยเขาจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าตัว
ครับ อ่า ครับ
spacer นะ spacer
คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าช่างต้องใช้ skill ในการเว้นระยะห่างให้มันเหมาะสมนะครับแต่ตอนนี้มี
อ่า โอเค
spacer มาละ
อ่า
คือเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวคั่น
อืมเดี๋ยวพี่จะให้
เพื่อให้ระยะการก่อมันพอดีนะครับผมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะหักอันนี้ทิ้งอ่าแล้วก็ฉาบทับไปได้เลย
อ่าโอเค หักตัวนี้ออกอ่า ใช่นะครับซึ่งวันนี้คุณจะได้ไอเดียเกี่ยวกับการใช้บล็อกแก้วแน่นอน
ครับ งาน architect ญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยเขามีการใช้บล็อกแก้วให้ทำไมมันเท่วะเออ
อ่า แล้วทำไมเราใช้แล้วไม่เท่
ทำไมมันไม่เท่อะไรเนี่ยก็มาแบบว่าจับประเด็นว่าโอเคมันเป็นเรื่องของลวดลายการใช้บล็อกแก้วให้มันมีเอ่อเขาเรียกว่าความสวยงามเนี่ยมันอาจจะต้องเลือกอะไรที่มันดูเป็นมินิมอล
อ่า อืม อ่าฮะ
ลวดลายน้อยแล้วก็ให้มันมีจำนวนที่เยอะพอสมควรให้มันรู้สึกว่ามัน
อ่า
impact
บ้านหลังอื่นเนี่ยอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีนะเราเจอบล็อกแก้วแต่ปกติเขาจะใช้บล็อกแก้วยังไง
ใช่ ลายดอก
ลายดอกหนึ่งอันหรือบางทีผนังอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้แบบ
อ่า นิดๆหน่อยๆ
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฟอร์มมันก็จะเป็นแบบประหลาดประหลาดอย่างที่เราเห็นบางทีฟอร์มอาจจะเป็นแบบดอกจิก
อ๋อ ดอกจิกอ่ะ
บางทีก็เป็นข้าวหลามตัด บางทีก็เป็นโพแดง
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นไพ่คือใช้แบบไม่กล้าใช้เจตนาของบล็อกแก้วก่อนข้อดีอ่ะข้อดี
ครับ เอ่อข้อดีคือว่ามันสามารถที่จะป้องกันขโมยได้คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าคนสมัยก่อนน่ะใช้เพื่อต้องการที่ป้องกันขโมยและให้แสงลอดผ่าน
ครับ อ่าฮะ
แต่วันนี้สมัยนี้เราจะพูดถึงว่าเฮ้ยมันจะต้องเพิ่มอีกข้อหนึ่งคือสามารถเอามาตกแต่งให้สวยงามได้
ไอยาไอยาเลยจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณ
ใช่ อ่า
สามจุดแปดเมตรนะครับสูงล่ะ
อืม สูงก็คือเท่านี้
เท่านี้
เกือบเกือบสามเมตรซึ่งต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยเราไปสะดุดคำหนึ่งคำว่า
โอเค
glass house คือคนไทยตีตีความคำว่า
อ๋อโอเค
glass house เนี่ยคือเป็นแบบโครงเหล็กแล้วก็มีกระจกเหมือนที่คุณชอบไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละอย่าโยนมาให้ผมสิ
อ่ะเราจะทำบ้านเนี่ยให้เป็นลักษณะที่เป็น glass house คือบ้านที่สามารถที่มองทะลุผ่านเข้ามาได้
อืม เข้ามา อ่า
เปิดเผยแต่ไม่ปกปิดอ่ะ
แต่เดี๋ยวในคลิปนี้คุณจะได้เห็นวิธีการติดตั้งด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกับช่างในตำนานเลยดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับมาตอนนี้เราอยู่กับ
ครับผม
ช่างในตำนานนะ
ตำนานช่างในตำนานปกติเนี่ยก่อนจะเป็นตำนานเนี่ยมันต้องตายก่อนคุณรู้ไหม
ครับ อย่าเพิ่งตาย
เดี๋ยวมึงตาย
ลูกยังไม่โต
เริ่มจากทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ทุบนี่หมดเลย
หมดเลยใช่ไหมตรงนี้ไม่ใช้เลยนะไม่เก็บไว้
ครับผม ไม่ใช่แล้วครับอ่ะก็จะทำเป็นบล็อกแก้วทั้งหมดแล้วก่อนที่จะมีบล็อกแก้วเนี่ยจะก่อเลยไม่ได้ต้องทำเสาเอ็นขึ้นมาก่อน
โอเค ครับ เสาเอ็นเอาแบบอธิบายให้คุณผู้ชมหน่อย
ครับผม ครับเราจะต้องมีเสาขึ้นมาอ่าแล้วก็ต้องมีเสาเอ็นสำหรับประตู
ไอ้คำว่า เอ็น เนี่ยจริงๆมันคือเหล็กนั่นแหละมันจะมีการผูกเหล็กและทำแบบเหมือนโครงสร้างข้างใน
อ่าใช่อ่าถูกครับ
นะครับเพราะว่า ตัวเหล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวรับน้ำหนักแรงดึง
อ่าครับผมได้อยู่
อ่าต่างๆเนาะอืม
พอตั้งเสาก่อนปุ๊บก็จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในแล้วก็เทปูนลงไป
โอเค โอเค
อ่าแล้วก็จะมีทับหลังข้างบน
ทับหลังก็ลักษณะเดียวกันแนวตั้งคือเสา
เสาอ่า
แนวนอนคือทับหลังโอเคอ่ะเข้าใจละ
ทับหลังอ่า แต่พอเป็นโครงเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มก่อบล็อกแก้วไปถึงช่วงระยะสี่สิบเซน
ครับ อ่ะฮะ
แล้วเราก็ใส่เหล็ก
เหล็กเนี่ยใช้เป็นเหล็กยังไง
เป็นเหล็กเส้นหกมิลอ่าวิ่งเส้นหนึ่งวิ่งไป
อ๋อ ทุกความห่างเท่าเท่าไหร่
สี่สิบเซนขึ้นไปแล้วก็ใส่เส้นใส่ไปสองเส้นแล้วก็ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีแนวขวางลงมาด้วยนะ
อ๋อทั้งแนว อ่ะก็คือแนวตั้งและแนวนอนนั่นแหละนะครับเหตุผลที่ใส่เหล็กนะครับเพราะว่าตัว
ก็ถูกครับ ครับ
N ตัวคานตัวทับหลังเนี่ย
ครับ
มันจะรับแรงกดและการแรงกดในการก่อเนี่ยมันจะก่อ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 ขึ้นไปตัวตัววัสดุมันจะรับแรงกดได้อยู่แล้ว
อ่าถูกครับ ครับ
แต่จะมีแรงดึง
อืม
แรงดึงเนี่ยคืออะไรสมมติลมมาปะทะมันเลยจำเป็นต้องใช้เหล็กในการช่วย
นั่นเหล็กครับผม
พอปูนมันเซ็ตตัวคุณค่อยมาทำอะไรออก
ก็มาหมุนตัวนี้ออก
ก็คือสามารถแบบกระแทกหมุนออกไปได้เลย
ใช่ครับหมุนออกไปเลยได้เลย
มันก็จะเหลือตัว spacer ข้างในค้ำอยู่แล้วคุณค่อยมาแต่งผิวเขาอีกทีนึงมายาแนวแต่งผิวเขาอีกทีนึงก็จะได้บล็อกแก้วที่สวยงาม
ด้านในใช่ครับ อ่ามายาแนว ครับผม ครับ
เรียบร้อยไหม
และนี่ก็คือนะครับบ้านที่คุณลอยคอ
รอคอย
โปรดิวเซอร์เขาสั่ง
<laughs> คืออยากจะเห็นสภาพบ้านที่มันเสร็จสวยงามพอดีแต่หน้าบ้านเราเนี่ยคือสมกับคำว่าอะไรนะ glass house เราตั้งชื่อเป็นแบบเหมือนชื่อแรกของบ้านนี้เลย
คือคนปกติคิดว่า glass house อย่างที่บอกตั้งแต่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบมันต้องเป็นโครงเหล็กมีแก้วมีอะไรวิธีการคือเอาตัว
อืม
glass block เนี่ยมาทำเป็นบ้าน
ใช่ครับ
เป็นบ้านที่เป็น glass house ซึ่งเวลาเราอยากให้เจตนาคือมองเข้าไปเนี่ยมันทะลุ
จะมีความโปร่งอยู่นะคุณผู้ชมแต่นึกภาพว่าถ้าเราไม่ใช้นวัตกรรมของบล็อกแก้วอย่างเงี้ยกระจกก็ดูไม่ privacy ดูไม่ปลอดภัย
มันแตกมันแตก
อ่ามันอาจจะแตกได้นะครับถัดจากบริเวณสวนก็จะมาสู่บริเวณลานจอดรถตรงนี้
ครับ ก็จะมีการใช้บล็อกแก้วด้วยตรงนี้นะครับ
ครับ อ่าเล่าตรงนี้ก่อนว่าตรงเนี้ยมันจะมองออกมาเห็นห้องนั่งเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็นิยมทำห้องนั่งเล่นไว้มองสวนไว้มองรถเราอุตส่าห์แต่งลงแต่งรถสะสมรถก็อยากจะมองเขาตลอดเวลา
อ่าฮะ ก็ ใช้เป็นกระจกอลูมิเนียมบานใสเลย
อ่ะอันนี้คือเอาแบบโป่งๆกว่านี้มันก็คือกระจกอลูมิเนียมตามปกติทั่วไปนั่นแหละ
อืม คืออันเนี้ยมันเผื่อเปิดด้วยเผื่อบางทีอยากรับลมปิดแอร์ก็สไลด์ได้แต่ว่าอย่างบางจุดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการที่จะเปิดอยู่แล้วเราก็เลือกใช้เป็นบล็อกแก้วคืออยากให้แสงเนี่ยมันทะลุผ่านเข้าไป
ครับ อืม
อ่าคุณถ้าคุณมองไปเนี่ยจะเห็นเงาเงาเนี่ยอ่าด้านหลังคุณเนี่ยเป็นจักรยานล่อขโมย
อืมเงาเงาเรื่อยๆเรื่อยๆได้เหรอ
แต่จริงๆจะบอกว่าบล็อกแก้วจะสวยทำงานก็ต่อเมื่อกลางคืนเวลาเปิด lighting ข้างใน
ใช่ใช่มันจะเห็นมันจะเห็น lighting ข้างใน
อ่าครับอ่าเข้ามาข้างในนะครับก็จะเห็นสสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของทีมงานนะครับก็
สวยงาม ครับ อ่าฮะ
กำลังกระตือรือร้นเพื่อเร่งงานกันที่จะได้กลับบ้านไปพบหน้าลูกเมีย
อ่าฮะนี่ก็ นี่ก็เย็นแล้วอันนี้คือด้านในอ่ะให้เห็นนิดนึงแล้วกัน
อ่าด้านในด้านในที่เมื่อกี้
นี่คือถ้าด้านในมองออกไปด้านนอกเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามุมตรงนี้แทนที่จะทึบอึดอัดนะครับมันก็จะรู้สึกโปร่งโล่งขึ้น
โป่งนิดนึงนะครับผมก็สามารถมาทุบบล็อกแก้วแล้วก็ขโมยจักรยานได้
อ่าฮะ ทุบบล็อกแก้วเลยอ่ะ
อ่าชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีใช้อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของห้องน้ำด้านหลังนะครับไม่พามาดู
ครับ เรามักจะนิยมเห็นการนำบล็อกแก้วไปใช้กับห้องน้ำเนาะที่
อ่าอันนี้เราเราไม่พาเข้าไปเราให้ดู
อ่านิดนึงนิดนึงโอเคอ่ะตรงนี้
ครับ
นี่เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถใช้แผงเล็กๆ ของห้องน้ำเนี่ยในการดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนี้
ใช่ ครับจริงๆเราใช้ข้างบนอีกสองส่วนก็คือห้องน้ำของ
ครับ
shower นะครับ
ครับพาไปดูห้องน้ำเลยดีกว่า
เราจะพาเดินไปด้วยความเร็วไหมครับ
ใช่ครับ อีกพื้นที่ที่พามาดูนะครับเราเรียกว่าห้องนอน
ชั้นสองครับ
master แบบ special duplex
อ่า ครับ คืออยากจะให้คนรู้ว่าเป็น duplex ก็เลยให้ช่างภาพเนี่ยไปอยู่ถ่ายจากข้างบนลงมา
อ่าฮะ
ข้อเสียคือเราต้องเงยคอ
อ่าแล้วก็ข้างบนไม่ได้เปิดแอร์ให้ช่างภาพด้วย
ใช่ข้อดีคือคนดูก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยมัน space space มันน่าสนใจใช่แล้วก็อันนี้ถ้าเชื่อมโยงกับหน้าบ้านนี่คือมันมีบล็อกแก้วด้วยก็คือตอนกลางวันเนี่ยแสงจะเข้าส่องบันไดแล้วก็สามารถขึ้นไปใช้ข้างบนได้
อ๋อ space มันพิเศษจริงๆนะครับ ชาติเข้ามาตรงนี้ได้ แต่มีพื้นที่อื่นๆที่เราเลือกใช้งานอย่างเช่นห้องน้ำนะครับห้องน้ำใน
ใช่
master เนี่ยก็จะมีการใช้บล็อกแก้วอยู่แผงหนึ่งนะครับ
ครับอ่าก็จะเชื่อมโยงไปกับโถงเอ่อโรงจอดรถก็สุดท้ายก็คือจะเป็นมุม shower หลังบ้านอันนี้คือได้แสงเต็มๆเลยถ้าเวลากลางวันนี่คืออาบน้ำแบบเขาเรียกว่าจำรัด
อ่าหลังบ้านนะครับ อ่าเป็นการโชว์โชว์เซ็กซี่หน่อยๆนี่นะครับ
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็บล็อกแก้วที่เราเลือกใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูทันสมัยเข้ากับบ้านเพราะเราเลือกเป็นแบบไซส์ที่เป็นแบบครึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ครับไม่ได้เป็นแบบไซส์ก้อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นไซส์แบบอันเล็กเลยครับ
โอเค ใช่ครับซึ่งอันนั้นก็จะไปตอบโจทย์กับคุณผู้ชมนะครับที่อาจจะแบบเบื่อบล็อกแก้วแบบเดิมๆหรือเอ๊ะทำไมลายบล็อกแก้วมันเชยจังมีสีมีลายมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้บ้านสมัยใหม่บ้าน
ครับ อ่า
modern เดี๋ยวนี้เลือกที่เป็นแบบเรียบๆไปได้ก็สามารถเลือกตามได้ของช้างแก้วที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับ
ครับ อ่า
จำรุ่นไม่ได้ดีก็จะเป็นรุ่น ซี เค Half นั่นแหละซึ่งในรุ่น ซี เค Half เนี่ยนอกจากมีแผ่นที่เล็ก slim แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมเลือกได้อย่างนึงก็คือความขุ่นคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นหยาดเพชรที่เป็นแบบทะลุไปเลยหรือจะเอาแบบขุ่นเพิ่มมากเติมขึ้นไปเดี๋ยวเราเราขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน
ครับ อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ ลองลอง ลองไปเช็คดู
ใช่ครับอ่าสำหรับวันนี้ไอเดียของบ้าน
ครับผม
Glass House
ก็เอาบล็อกแก้วเนาะมาเป็นพระเอกของการดีไซน์
อืม
facade แล้วก็เอามาลองใช้ให้ดูหลายๆหลายๆพื้นที่หลายๆตำแหน่งเลยก็เป็นไอเดียหนึ่ง
พื้นที่ ซึ่งแน่นอนนะครับเราให้ไอเดียกับบ้านทุกหลัง
ครับ
ยังไงคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบ
อ่า
บ่นมาได้คอมเมนต์มาได้นะแต่ที่สำคัญเลยคือยังไงก็ฝากกดติดตามกด
อืม
Subscribe ทั้งแฟนเพจและ YouTube ไว้
YouTube Facebook
ยังไงก็ฝากไปกดให้หมดเลยเผื่อในอนาคตเร็วๆนี้เราจะทำคอนเทนต์ให้มันหลากหลายขึ้น
โอเค ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ theroommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ